สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ เสียงแจ้วแจ้วจากขแมอีสานใต้ คนอำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ วันนี้หลังจากเลิกงานมาถึงบ้านบ่าย 3 กว่าๆ ก็ได้ทานอาหารเสร็จเรียบร้อย ไปเอนหลัง นอนหลับสักพัก ตื่นมาก็ทุ่มกว่าๆ นะคะ ก็ได้เวลาเรียนรู้นะคะ หาความรู้เรื่อยๆ นะคะ วันนี้ค่ะ มาเรียนรู้การใส่ subtitles ในคลิปของตัวเองในช่อง YouTube นะคะ ก็ต้องเรียนรู้กันเองนะคะ เราเรียนจบมาแค่ชั้นประถมปีที่ 6 เนาะ เมื่อปี 2530 พอได้โอกาสที่จะเรียนรู้ เราก็ต้องค้นหาความรู้ด้วยตัวเองนะคะ เข้าไปดูอาจารย์ทั้งใน YouTube ทั้งถามทาง Google นะคะ เสิร์ชข้อความถามแล้วก็ดูคลิปในช่อง YouTube ที่คุณครูหลายๆ ท่านสร้างคลิปให้ความรู้ไว้นะคะ ตัวเองก็ต้องหาความรู้ให้ตัวเองไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้ามีโอกาสมีเวลาแล้วเราต้องหาความรู้ด้วยตัวเองนะคะ ถ้าเราไม่เรียนเราก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวจะทดลองแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เริ่มใส่ subtitles หัดเขียน หัดทำ หัดหาความรู้เพิ่มเติมเรื่อยๆ ขึ้นไปนะคะ ตอนแรกก็ถ่ายทำคลิปอยู่แต่บนมือถืออะค่ะ สร้างคลิปตัดต่อคลิปผ่านแอปต่างๆ ที่ได้เรียนรู้มาจากช่อง YouTube นะคะ ตัดต่อคลิปใส่ข้อความหน้าคลิปต่างๆ ตอนนี้มาหัดทำ หัดลง subtitles คลิปเก่าๆ ที่เราลงไว้ในช่อง YouTube นะคะ ถ้าเราไม่เรียนเราก็ไม่รู้นะคะ ถ้าเราสู้เราก็มีความรู้เพิ่มนะคะ ยังไงก็จะมาพูดคุยกันต่อไปนะคะ ขอลองลงคลิปแล้วค่ะ จะลงคลิปใหม่ ลองลง subtitles ก่อนนะคะ แล้วมาพูดมาคุย จะมาเล่าสู่กันฟังว่าเป็นยังไงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ